สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ เช่นเคยนะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางหวยลาวสตาร์ลาว Vip ลาวสตาร์ Vip มาแบ่งปันนะคะ ของงวดวันที่สี่กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อ่าก่อนไปรับชมนะคะ พี่น้องจ๋าเราก็มาดูผลสรุปกันก่อนเนาะ อ่าผลสรุปนะคะ พี่น้องจ๋าผลออกมาเนาะลาวสตาร์นะคะ ลาวสตาร์ออกหกแปดห้า อ่าหกแปดห้า แปดห้าไม่มีมีมีแต่ห้าแปดนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าตัวกลับนะคะ อ่าตารางกำลังวันมีนะคะแปดห้า ส่วนล่างออกสี่ศูนย์เนาะสี่ศูนย์เด่นสี่มานะคะ ตารางกำลังวันก็มานะคะ พี่น้องจ๋า สี่ศูนย์เข้าตัวที่น้องหวึงชอบนะคะ เข้าตรงๆนะคะ อ่าส่วนลาว Vip ออกเก้าหนึ่งหก อ่าหนึ่งหกก็ไม่มีเนาะพี่น้องจ๋าตาตารางกำลังวันมีเก้านะคะ มาหลักร้อยเนาะ อันนี้ก็หลุดนะคะ ส่วนล่างศูนย์เก้า ศูนย์เก้าก็หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนลาวสตาร์ Vip ออกเจ็ดหกสี่ หกสี่ก็ไม่มีค่ะพี่น้องจ๋าหกสี่ก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่างออกสี่สอง อ่าสี่สองเข้าชุดกันตัวที่น้องหวึงชอบด้วยนะคะ เข้าตัวกลับนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าวันนี้นะคะก็ ลาวสตาร์เนาะ เข้าตัวกลับนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าตัวกลับแล้วก็ล่างเข้าศูนย์สี่ศูนย์ตรงๆนะคะ อ่า ส่วนล่างนะคะ พี่น้องจ๋าล่างเข้าเข้าสองสี่เนาะเข้าตัวกลับนะคะ ก็เข้าไปที่สามคู่นะคะ พี่น้องจ๋าก็ยินดีกับท่านอ่าที่ตามสูตรนี้ของน้องหวึงด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าเสร็จแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าอ่าเดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่สี่เนาะ อ่าวันที่สี่นะคะ อ่ะเขียนวันที่ก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าวันที่สี่ วันที่สี่เก้าสี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะ อ่าแนวทางลาวสตาร์ บวกลาว Vip บวกลาวสตาร์ Vip นะคะ อ่าตัวเด่นนะคะพี่น้องจ๋า เด่นวิ่งรูดนะคะ อ่าก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปนะคะ อ่าสำหรับตารางกำลังวันนะคะมาดูตารางกำลังวันกันก่อนนะคะ อ่าตัวเด่นเลยก็คือเจ็ดนะคะพี่น้องจ๋า เด่นเจ็ดนะคะก็จะมีแปดมีเก้าเนาะมีสองแล้วก็ มีสี่มีสองมีสามนะคะ อ่าตัวเด่นเจ็ดนะคะวิ่งรูดที่สามกับเก้านะคะพี่น้องจ๋าวิ่งรูดที่สามกับเก้า อ่าตัวเจาะนะคะเจาะเจ็ดก็จะมีเจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะคะ อ่าสำหรับสามก็จะมีสามศูนย์ สามสอง สามสี่ สามเก้าจ้า ชุดกันนะคะ อ่าถ้าใครไม่ชอบที่น้องหวึงจับคู่ให้นะคะพี่น้องจ๋าก็สามารถจับในตารางกำลังวันได้นะคะ เอาเจ็ดสองเอาแล้วยังจะเอาอีกพี่น้องจ๋าดูสิ เอาเจ็ดเก้าเจ็ดสามมาเจ็ดสามเนาะ แล้วก็แปดสองนะคะพี่น้องจ๋าส่วนตัวที่น้องหวึงชอบนะคะอ่าตัวที่น้องหวึงชอบนะคะพี่น้องจ๋าก็คือเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเนาะอ่าส่วนสามก็คือสามสองสามเก้าส่วนชุดกันก็ชอบสี่สองแล้วก็เจ็ดสามนะคะพี่น้องจ๋า ขอโทษขออภัยด้วยนะคะพี่น้องจ๋าวันนี้อาจจะเสียงดังหน่อยเนาะเดี๋ยวน้องหวึงจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ อ่าเห็นชัดไหมคะพี่น้องจ๋าชื่นชอบตัวไหนก็สามารถเลือกดูได้นะคะแล้วก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะอ่าย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้องจ๋าก่อนออกไปก็ขอกำลังใจด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี อีกเนาะสุดท้ายนี้นะคะน้องหวึงก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี นะคะรวยๆเฮงๆนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ